ใส่ลงไปแล้ว ตำ เอาแล้ววันนี้โดนแล้ววันนี้โอ้ยเชฟตำบักหุ่งเขาเป็นแล้ว โดนแล้ว <laughs> เป็นไง
เป็นไร
<laughs> กระเด็นเข้าตา แล้วก็
อืม
ข้าวเหนียว เพอยังไม่ทันกินข้าวเช้าเลย อ่าแล้วก็ ผักปลามากระถินเนาะอ่อนๆพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องอยู่ทางใกล้ทางไกลมากินนำกันเด้อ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  <laughs> ใครอยากมาเด้อเนาะ ฮะ อะไรมาเนี่ย
โอ้เธอชื่อว่าไหน
เอ้า เพิ่มมาเด้อมาเด้อมาเลยพี่น้องเลยไปนี่
โอ้ไปเอกบาทนี่
ฮะ ว้าน้องดาวต้นนี่
โอ้
โอ้น้องจ้อยกลับมา
มามามา
สบายดีพี่น้องเลย เอาเลยคุยเอิ้นเจ้าบ่จ้ะ บ่ บ่ คุยเอิ้นเอฟซีบ่ได้ จะจะ โอ้โหทู มาสูบน้ำอยู่นี่พี่น้องเลยเพิ่นซักเครื่องอยู่ อ่าน้องละเนาะได้ออกมาหน้ามื้อนี้ บ่ได้ให้เวียกเฮ็ดงานเนาะ เลยออกมาเถียงนาเถียงไร่เถียงนา อ่าเนื่องจากพักงานพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าบ่มีอ่างาน อ่าเฮ็ดเนาะก็เลยออกมาเถียงนาก่อนมื้อนี้เบิ่งสภาพเถียงก็ได้ อ๋อสิประมาณนี้พี่น้องเลย ลมมาไปหมดแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวน้องหลาจะขึ้นมา เบิ่งบรรยากาศเทิงเถียงเด้อพี่น้องเด้อบัดทีนี้เนาะ ออกมานอนเถียงไร่เถียงนาพี่น้องเลยลมเย็นดี อ่ะโธ่ออกมาเถียงไร่เถียงนาดีกะบ่มีหยังเนาะ มีแต่อาหาร สุดแซ่บที่สุดพี่น้องเลย คืออ่าตำบักหุ่งเนาะ
ตำมะคุณ
ตำบักหุ่นมักหุ่ง แซ่บๆเลยมื้อนี้อยู่เถียงนา
แล้วก็มาอะไร
ทางน้องเพิ่นกำลังปอกอยู่
ไอ้จริงคนล่อ
อยู่ไร่อยู่นาก็มีแต่เมนูเด็ดๆไปสิละพี่น้องเลย เนาะ ตำบักหุ่ง
มามามาจะมีคุณใจเดินทางมามาคุณขอบคุณ
แซ่บๆพี่น้องกันมื้อนี้ มามามา
ตำหง
กำลังผักอยู่
สามสามสามไอ้น้อย
อยู่นาก็สิบ่มีหยังดอกพี่น้องเลยเนาะ อ่าเครื่องก็บ่ได้เอามาเบิดซ้ำแต่ที่แซ่บบ่แซ่บ
อุ้ย เข้ามาเบิ่งละ
อันขูดบ่มี ใส่มีดอย่างเดียว
ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง
เผ็ด กระเทียมเนาะ ใส่ลงไปแล้ว ตำ เอาแล้ววันนี้โดนแล้ววันนี้โอ้ยเซฟตำบักหุ่งเขาเป็นแล้ว โดนแล้ว
ไป
<laughs> เป็นอะไร
สิละ
กระเด็นเข้าตา เซฟตำบักหุ่งเขาโดนแล้ว
มาเฟกกระตาบ่
เอาเพชรเข้าตา <laughs> ไปใช้เพชรเอามาอยู่บ่เอาเพชรนะ
บ่เลย
เช็ดไปแต่ในหัวนั่นเอาบ่ วิ <laughs> ต้องเสียสละก่อน <laughs> พากินหัวเอานี่ แพ้กินหัว กลายเป็นแพ้เสร็จตาบัดนี้
มีข้าวเบิด
อืม <laughs> เสียงอื้อเลยไปน้อง
มีห้องเบิดแล้ว
ฟงกับตา เอาหายเป็นปกติแล้วบัดนี้ เบิ่งได้ <laughs> เป็นระแวงเลย เอ็ดเอ็นโตไปแล้วบาดดิ ระแวงคกก็คกน้อยเลยเหรอ
มึงอย่าไล่เลย
ตามตามอืม เปลี่ยนมือมาตำ ให้ใจท้องมาตำบัดนี้ ว่าว่าย่านว่าคนนี้นะ <laughs> โอ้ไวเว้ยมันตำไวเว้ย อย่าคืออยู่นี่นี่ อยู่นะพี่น้องเอ้ยโคกกับโคกน้อยบ่ได้มาโคกใหญ่ มองกะ ยำเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้กำลังตำแจ่ว ตำเครื่องปรุงมันก่อน เอาบัดนี้ การตำหูมันก็มีการผิดพลาดแน่น้อยนึงเพิ่นบ่ไหวพี่น้องเอ้ยก็ได้ให้เจ้าทองมามาเปลี่ยน
ปลาคือแดงกันแต่
หือ
ยันเพชรเด้
ได้ อู้ แดงคักเลยบัดนี้ ปลาแดก
ใส่ปลาร้าลงไป
เอาใส่บัดนี้ ใส่ลายประมาณไหนเพราะว่าน้องสาวเพิ่นตำเป็นพี่น้องตำแซ่บเพิ่นว่า ตำแซ่บเลยเดี๋ยวท้อง
แซ่บหน้าตัวเอง
<laughs> แซ่บท้อง อ่าโธ่เบิ่งนี่
มะนาว
อื้อหือน้ำลายไหลเลยเห็นแก้วยังบ่แห้งนะ มะเขือ
เอาออกก่อนเอาออก
อ๋อก่อนสะ
ปาดมือตัวเองเด้อ
มีดก็ได้อาชีดำๆหน่อยนึง <laughs> ตัวมีดเฮาก็ล่างมาแล้วเนาะแต่สีมันดำแบบนี้พี่น้องเลย อ่า ใส่หลายบ่น้องมะเขือนี่ ตามแต่มักบ่
หลาย
ใส่หลาย มันสมๆแน่เนาะบางนาวก็มีอยู่ ไปตลาดมาพี่น้องลืมซื้อผักบาดนี้จักเสียวผักมาใส่ใส่ท้องเก็บผักป่าบ่ ผักติ้วบ่ยังคืออยู่บ่กินกับตำบักหุ่งนี่
หัว
<laughs> โมเข่ากันเลยเนาะ
เขา
ยันว่าหาเก็บผักป่าอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนาะมีผักไปกิน
มันบ่เข้ากันเลย
เอาดอกคูณมามากินนี่ เคยกินบ่ <laughs> บ่เคยก็จะกินแต่ทองบ่แห้ง
ผักกระโดนผักกระโดน
เออผักกระโดนนะก็ได้ไปเอาผักป่านะมาเล็กละหน่อย ไปอยู่ในท้องไปหาผักป่าเด้อเอาเอามะกะทินก็ได้อยู่อยู่ตรงหน้า น่าจะเข้ากันอยู่เดี๋ยวไปอ่า เอามะกะทินมาก่อน ตำถาเด้อ ว้าย ได้มาแล้วพี่น้องเลย ผักป่าเนาะมะกะทิน ยาวอยู่ตามทุ่งนาเมื่อกี้นี่ คืออยู่มีมะกะทินนี่ก็ได้ว้ายสุดยอดแล้วเข้ากัน เข้ากันคักแล้วบัดนี้ มีมะกะทิน มักอ่อนมักแก่ อ่อนไว้ส่วนนี้
ที่ยอมสด
เรียบร้อยบัดนี้เอาเอา
งำงำงำ กัดเลยกัดเลย
ป๊าดโธ่ พี่น้องเลย
โมเป็นตาแซ่
เป็นแซ่บขนาดเลยนี่ <laughs> มาพี่น้องเลย เรียบร้อยบัดนี้
กำลังหิว
อ่าโถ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 
สุกกำลังหิวข้าว
เอามามาเดี๋ยวก่อนดีกว่าติ๊ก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  อ่าเห็นเบิ่งกูคนยังบ่เนี่ยเนาะ เบิ่งเด้อ
อืม
ขยับกล้องเบิ่ง
นับกล้องอะไรก็ได้
ขยับกล้องเลยก็ได้มาเซ็ตกล้องกัน อ่าโอเคหาเจนไกลๆหน่อยเด้อพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยได้หลายเนาะ มา แซ่บอยู่พี่น้องเลย เอาก่อนอื่นหมดกา ไงพี่น้องเนาะ สบายดีไผพี่น้องเนาะสบายดี
โดยสบายดี
อ่ามาอยู่ที่ตรงไหนตรงหน้า กินตำกระปุ้นพี่น้องเลยมานี่ไม่ตำกระปุ้นตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็
ตำมะฮุน
ข้าวเหนียว พอยังไม่ทันกินข้าวเช้าเลย อ่าแต่ก็ ผักปลามากระถินเนาะอ่อนๆพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องอยู่ทางใกล้ทางไกลมากินนำกันเด้อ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  <laughs> ใครอยากละมาเด้อเนาะ มาโธ่พี่น้องเลย ใครอยากละมากินนำกัน อยู่เทียงหน้าเนี่ยไฟหู้ละตามมาพี่น้องเลย มาลดมาลด อืม
อืมไป
ฮะ อะไรมาเนี่ย
โอ้ชมชื่อว่าตรงนั้นเลย
เอ้า เพิ่มมาเด้อมาเด้อมาแล้วพี่น้องเลยไปนี่
โอ้ไปเอกบาทนี่
ฮะ ป๊าบน้องดาวต้นนี่
โอ้
โอ้น้องจ้อยกันมา
มามามา
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้องเลย เอาเลยค่อยเอิ้นเจ้าบ่จ้ะบ่ บ่ เพิ่น เอฟ ซี บ่ได้บ่ได้เอิ้นเจ้าบ่ได้เพิ่น เอฟ ซี มาตู้นอะไรพี่น้องเลยมาตอนไหนนี่
อานามา
หากันมา
โดย
อืม เอากินกินจ้ะกินหลายคนยังแซ่บเนี่ย
น้องดาว
เอากินก่อนกินก่อนเบิ่งกล้องกันหน่อยนึงเห็นเบิ่งกูคนอยู่บ่เบิ่งกันเด้อ เอาเอาก็ยังอีกซะ ปาโท
น่ะ
ไปได้น้องจ้อย อิ่มเลย
เฮ็ด
โอ้ย
เผ็ด
เผ็ด
ผู้ชายกินเผ็ดบ่ได้
ผู้ชายยังกินเผ็ดบ่ได้เนาะ
มาดาวเขา
เอาดาวมากินเฮา เข่าก็มีได้
โอ้
แซ่บรสมัน
อืม
ยังตัดกินเรือแตกก่อนทางนี้นะ พี่น้องเลย มันสุดยอดทั้งแล้วมากระถินเนาะจับหุ้ง
มาดาวเบิ่งคือจืดๆเนาะกินลงไปละเผ็ดอยู่
เบิ่งคือจืดแต่มันกับเผ็ดเด้ อืมบ่มีบ่วงแล้ว บ่มีบ่วง อยู่หน้าลืมบ่วง ไปสดๆเด้อ ไปสดๆเด้อนี่ จองคันบักใหญ่เด้อ อืม ขออนุญาตเด้อน้องลาวเด้ออย่าว่ากันเด้อ อืมพี่น้องเลย ตื่มมากระถินใส่ ปาด อืม
เดี๋ยว นั่นบ้านให้คุณคือเขาเรากันได้
อือหือ อืม
บ่โหดอหย่างกัน
มากระถิน มากระถินขาปลาคอ กินเมื่อไรครับ
ไปบ่ปิด ไปบ้านนะ
ไอ้เบิร์ดดาวเด้อ ใส่น้ำสาวแมวเทนเนี่ย ไปละ อุตส่าห์ว่าจะกินคำใหญ่ๆ บ่ได้ครับ เพชรอะไร คิดจังไรน้องดาวจะมาตูดน้ำเนี่ย บ่ได้เห็นงานพี่น้องเลย ทางเราออกมานะ จำมาหง
เย็นเนาะอยู่นะ ตอนนี้ก็ยันรับคักเยอะ
ลมเย็นคักนอนอยู่เถียงเนาะ
อยู่บ้านอ่อน
อยู่บ้านมันฮ้อนนั่นนี่จ้ะ อยู่บ้านโคตรฮ้อนเลยอยู่ทางหน้าลมพัดเย็นเย็นโอ้ยเป็นตารับอยุ่เนี่ยนะ เดี๋ยวเข่าได้แล้วมันท้อง เป็นไงจ้อยคือบ่อยาก เพชร
โย ตามเธอเติมแน่นี่บ่เข้าเนี่ย
อือหือ อร่อยซะเหลือเกิน อยู่ในเมืองเพิ่นหายากเลยตำบักหุ่งเนี่ยอยู่ในทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งลาวมีเนาะ ฝั่งไทยแล้วก็ในต่างประเทศเพิ่น เพิ่นที่ บ่ค่อยมี อาหารแซ่บสุดในอาหารอีสานเลยดินแดนอีสานเลยพี่น้องเลยตำบักหุ่ง
บุข่าวแล้วสิยอมเลย
จวดจ้ามาให้มาหน้า
สามสี่สี่ตัว
ที่แรกว่าจะได้กินตั้งแต่สามไม่น้องเลย ดาวเสือทองน่ะ ล่ะเวลาน้องดาวมานำอันนี้ก็ซื้อดาวอันนี้ก็ซื้อดาวยักษ์เจือนคนใดพี่น้องเลย อืม ว่ายังใครอยู่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายเขาบอกผู้ชายเป็นสองนี่ ยักษ์เจือนคนใดถือไปเรื่องพิษบ่า
เออชีได้
มึงกดมึงไม่ได้กดดอกจันมาจ้ะ สี่เถื่อ
ได้ละ
เติมบัตรบ่
เติมบัตรให้เอา
ได้แล้วบ่
สี่เถื่อเติมมาเขา
ได้แล้ว
ได้ละ มึงจอยเติมฮะ สี่เถื่อบ่ได้
ชดดูน้องดาวจะคำนะ
อืมเผ็ดละ
มาให้ป้อนให้บ่คืออยู่บ้านดงแงมาหา
อืม
ล่า มะเขือ ขออนุญาตใส่มือได้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าบ่มีบ่วงอยู่นะ อืม
เห็นเนาะ
คืออะไรใครย่อยบัด เบิดบ่ จังไดบ่เบิด
บน
เบิด อืม นี่ข้าวปุ้นเปล่าตัวบ่ประเภทนี่ โทษโทษ จัดไปอืม อืม มันได้แนวอ้ายมันเถอะวะ <laughs> อ้ายจะแล่ตรงนึงมันได้แนวอ้ายมันเถอะวะ เอาดูดาว เพชร <laughs>
แห้งตัว
ไปซื้อน้ำก้อนมาบ่
บ่ได้บอก
เอา
บอกล่ะ ชื่อบัตรกับชื่อน้องความมาเลยเด้อ คันนี้งั้น
ถามใคร
เราจะได้ไปซื้อทานกินแม่
ไปตุนเงินทำไมอีก โอ้
หรือว่า
เชื่อแม่
ผมเป็นคนบอก
อิ่มแล้วเถอะครับ
อ่า
นี่บักกะทินน้อย
สาม
ไปพี่น้องเลย เริ่มสิบไหวเนาะก็สิประมาณนี้แล้ว อ่าสำหรับที่นี่ก็ได้ให้ตัวท้องเอาหน้ามานะเอาหน้ามาก่อน มากินนะเห็นละ เอาไปจะจบคลิปก่อนกินน้ำก่อน ว่าบ่ออก อืม อืม
แซ่บ
เอาเพชรได้แล้วพงเต็มตาเพิ่น ให้ บอก ไปพี่น้องก็โอเคเนาะก็สิประมาณนี้แล้ว อ่าบ่เบิดซ้ำสำหรับคลิปนี้ก็น้องหล่ะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลยเนาะ โดยสบายดีพี่น้องเลย
บายดี แล้ว
บ่เบิดก็เกือบเบิดแล้วซ้ำนี้แล้วเนาะหน่อยเดียว ยังมุ้ยไปถอยอยู่ น้องหล่ะไปก่อนนะเด้อนะ